สวัสดีครับพี่ชื่อนายนันทวินรำนะครับชื่อเล่นชื่อพี่เกอร์นะครับจบมาจากโรงเรียนประคำพิทยาคมนะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวส2สาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกนะครับตอนนี้กำลังฝึกงานนะครับอยู่ที่วัตสันนะครับสาขาทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์บุรีรัมย์นะคะที่ได้เลือกมาเรียนที่ C-TECH นะครับเพราะว่าตอนนั้นจบม.6 แล้วมี2ตัวเลือกให้เลือกก็คือเรียนมหาลัย4ปีกับเรียนปวส2ปีเราก็มาเปรียบเทียบว่ามันมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันยังไงแต่ปวส2ปีเรามีทั้งงานมีทั้งเงินเราจบมาแล้วนะครับเราก็ยังต่อป.ตรีได้อีก2ปีนะครับ รายได้นะครับก็เผลอๆนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยได้ 15,000 บาทเลยยังไม่รวมสวัสดิการของที่วสันต์ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าเดินทางนะครับได้ 1,800 บาทต่อเดือนกันเลยแล้วก็ไม่รวมถึงสวัสดิการอื่นๆนะครับค่าเทอมนะครับช่วย 4,000 บาทต่อปีนะคะพี่ทีมงานก็น่ารักทุกคนนะครับความคาดหวังก่อนมาเรียนนะครับทีแรกเราก็เป็นเด็กคนนึงอะค่ะนับจากศูนย์มันดีกว่าที่เราหวังไว้ในระหว่างเรียนไม่ได้รบกวนทางบ้านเลยค่ะเราใช้เป็นเงินที่เงินเดือนของเราเองทั้งหมดเลย ได้ส่งกลับบ้านครับก็คือให้พ่อให้แม่ให้ยายเป็นการแบ่งเบาภาระของครอบครัวของเราด้วย แต่ความคาดหวังก็คืออยากทำที่วสันต์ต่อเพราะเรารู้สึกว่าพอทำแล้วมันแบบมันโอเคมันตรงโจทย์มันตรงใจเราขอบคุณค่ะ